มาคนเดียว เอาเขาลงข้างบนด้วยอ่ะ เอาไงดีวะ <laughs> แอคใส่เหรอ แอคใส่กูเหรอ มึงแอคใส่เหรอ มันรู้อีกแล้วมันรู้ แอคใส่เหรอเมื่อกี้มึงแอคใส่ใครเมื่อกี้มึงแอคใส่ใคร แอคใส่ใครนี่กูแอคคืนบ้างนี่กูแอคคืนบ้างแอคคืนบ้างแบบมึงดูอยู่เหรออ่ะดูอยู่อ่ะมันเกิดมาละมันเกิดใหม่ละมันเกิดใหม่ละมันเกิดมาเดี๋ยวผมไปรอดูข้างบนดิคือเดี๋ยวผมขอรอเดี๋ยวไปดูข้างบนก่อน มาละตามกูตาม จริงด้วย มึงแอคใส่กูเหรอเมื่อ กี้ คนเดียวกันบอกวะ <laughs> แอคใส่เหรอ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 แอคใส่เอาแม่งไม่ดูละ วิ่งเปลี่ยนเมือง คนละตัวเอ้าคนละตัวเหรอพี่จำได้ได้ไงวะ สวยละคนละตัวเหรอพี่งั้นสวยละ เฮ้ย เอ้า <laughs> แล้วพี่ไม่ได้ยินเสียงปืนกูเลยเหรอ ปิ้ว สุดยอดว่ะ แตกไปดิแตกไปดิจะปาระเบิดมาทำไมให้วอลไม่ได้ตั้งมา ไอหนึ่งสวยงาม <laughs> แอคใส่หนึ่งแล้วกันใครไม่รู้อ้าวไปซะละ ปามาต่องั้นเราก็ต้องหาตัวนั้นเนาะมันคนละมันชื่ออะไรวะผมจำชื่อมันไม่ได้วะ เฮ้ยมีนี่ไง มีข้างหน้าหนึ่งคน ข้างหน้าหนึ่งคนข้างหน้าหนึ่งคน มันไม่เห็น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 หรือเปล่า โอ้โหลูกซองปาดหน้า แตกไปดีจะเอาลูกซองมาปาดหน้าเหรอไอ้อาร์ม แตกไปดิเอาไปหนึ่งธงแม่งเอาไปหนึ่งธงนี่เอาไปหนึ่งธงเลยเอาไปหนึ่งท่าใหม่ด้วยนี่ให้เลยท่าใหม่ยังไม่มีในเกมด้วยลูกซองเลเวล8นี่ปั้งไปหนึ่งธงเลยไม่ใช่หนึ่งท่าหนึ่งธง ปะไอ้นี่ลูกซองนี่โชว์ด้วยนี่จับลูกซองโชว์ด้วยนี่นี่ลูกซองนี่ลูกซองนี่นี่ นี่ลูกซองนี่ยิงอย่างกับยิงน้ำเลย ไปต่อทุกคน <laughs> ห้าวไว้เยอะตอนนี้ อยากเล่น M60 มากเลยวะ M60 จ๋ามาอยู่คู่กับลูกซองหน่อย โอ้โหแม่งสไน ไม่เล่นนะครับ เฮ้ยข้างหน้ามีสาวข้างหน้ามีผู้สาวข้างหน้ามีผู้สาว ผู้สาวกำลังวิ่งไปไหนก็ไม่รู้กำลังช้อปปิ้งอยู่ เฮ้ยเฮ้ย ผู้สาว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 วิ่งเข้าบ้านแล้ว ผู้สาวไปบ้านแล้ว
ไม่หล่อแต่ห่อกลับบ้านได้เปย์20 ดาว ดีครับต้นกล้า
ผู้สาววิ่งแล้ว เอาผู้สาวได้ยินแล้วผู้สาวแม่ง ผู้สาวปืนพี่แรงกว่าเพราะว่ามันเลเวล8ผู้สาว ไป มากันต่อ <laughs> ตอนนี้17นะทุกคน เหลือ17คนเรายังอาจจะได้10คิวบวกก็ได้เกมนี้ อ่ะเหรียญเยอะละอ่ะซื้อไว้เลยแล้วกันนี่มีทุกอย่างซื้อทุกอย่าง อัพลูกซองอัพให้หมดเลยนี่ ไปมากัน แน่นๆตึงๆมาดูกันว่าจะปิดเกมได้สวยๆหรือเปล่าเกมนี้ เฮ้ยข้างบนมีคนข้างบนมีคน อ๋อมันวิ่งไปมันกำลังไปชาร์จกันมันกำลังไปชาร์จกัน อุ้ยงั้นเรารอ ไอคนที่มันยิงอยู่นั่นละดาวมันจะไปฟาร์มศพเว้ย นี่มันไปฟาร์มละแล้วเราก็จะยิงหัวมันฟรีๆระหว่างที่มันฟาร์มศพนะครับทุกคน แบบนี้แหละอันนี้คือแผนนะครับไม่ต้องรีบยิงมีเข็มฉีดยาหรอ ไม่ต้องฉีดนี่เอาไปหนึ่งธง <laughs> ไป ของเยอะเกิน นี่กดท่าใหม่ให้น้องเขาดูอีกหนึ่งท่านี่ลูกซองใหม่เลเวล8นะครับทุกคนเดี๋ยวรอดูท้ายเกมท้ายเกมถ้าเราได้ที่1มันจะมีแมงป่องโผล่ออกมาด้วยนะครับเฮ้ย ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนเราต้องห้ามให้มันรู้ไม่งั้นเราจะมีโอกาสตายเพราะมันจะดักวง อุ้ย snipe ด้วยมือ snipe มือ snipe ด้วยมือ snipe ด้วย มือ snipe ว่ะมือ snipe ว่ะ มือ snipe ว่ะเราก็มือ snipe ทุกคน เราก็มือ snipe เอามันเห็นเราเปล่าวะ เห็นเปล่าวะทุกคนแล้วมันเห็นปะ เห็นปะวะมันไม่เห็นมันไม่เห็น มันไม่เห็นก็ยิงเลยมันไม่เห็นก็ยิงเลยมือ snipe เหรอ มือ snipe เหรอ เอาไปแล้วแม่งเลยกูนึกว่าอยู่ใกล้ๆนี่ มาไปแล้วมือ snipe เหรอ มือ snipe เหรอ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 แตกไปดิโดนลูกซองแตกไปแล้วนี่อะไรอะไรชุดขาว ทำไมทำไมทำไมชุดขาวเอาไม่ตายได้ไงวะชุดขาวแม่งไม่ตายชุดขาวแม่งไม่ตาย สาหัสแล้วไอเนี่ยสาหัสแล้วมาเตรียมตัวครับลูกซองใหม่เลเวล8เตรียมตัวอัดหน้า อ้าวเฮ้ยมันดาวมันล้ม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 วงมันล้มวงมันล้มวงมันล้มวงมันแล้วกูจะล้มวงเหมือนกันล้มวงเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <coughs> อย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าอย่าอย่า อย่าเกมนี้มันตึงอยู่เกมนี้มันต้องเป็นไฮไลท์โนหนึ่งของประเทศไทย ที่เลี้ยงแมว8 kill พระเจ้ายังเป็นใจให้เราตอนนี้บอกเลยว่าระดับ ซีแคท Pro League อันเนี้ย เฮ้ยใครยิงกูใจเย็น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 พูดเยอะเกินวะ แม่งเอ้ยมันจะเอาว่ะมันจะเอาว่ะนี่มันจะเอาว่ะมันต้องเจอลูกซองใหม่เนี่ย มันต้องเจอลูกซองใหม่เนี่ย นี่มันต้องเจอลูกซองใหม่นะไอเนี่ย นี่มันต้องเจอลูกซองใหม่นะ นี่มันต้องเจอลูกซองใหม่มันโดนข้างหลังยิงอยู่มันโดนข้างหลังยิงก็เสร็จเราดีครับลูกซองใหม่มารอดูว่าแมงป่องจะออกมาหรือเปล่า มารอดูแมงป่องนะครับทุกคนจับตาดูดีๆนะครับ แมงป่องจะออกมาหรือเปล่าแมงป่อง แมงป่องออกมาไหมแมงป่องแมงป่องแมงป่องออกมาไหมแมงป่องแมงป่องแมงป่องออกมาหน่อยจ้าแมงป่องแมงป่องแมงป่องออกมาหน่อยแมงป่อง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 ออกมาหน่อยโอ้โหแมงป่องออกมาเบลอเธอเลยพร้อมกับปากธงโอ้โห เรียบร้อยสุดจัดว้าวนี่อย่างสุดเฮ้ย พร้อมกับที่หนึ่งนะครับทุกคน กับลูกซองเลเวล80 kill เกมนี้ damage 2,854 นะครับทุกคนสุดยอด ว้าว